เหลือคนเดียวนีโอติก้าครับ
แต่ว่าโดนสเปรย์ไล่หลังอยู่ตรงนี้นีโอติก้า
ไม่
เรียบร้อยควักออปชั่นปายัดไส้มาผิดห้องฟาล้อเหลือรถเฟิร์สเอสามแล้วพีคมามุมนี้สเปรย์มาไฟเผาเรียบร้อยซิกเนเจอร์จบ 12 ไปอย่างเดือด Sharper ได้ลุ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ Sharper ได้ไปต่อฮะแบบนี้
เฮ้ยขับมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
โอ้ โอ้ เอ้ยพี่เจ ทางของผม
ขับหนีกูไปว่ะ
ทางของผม
เบรกที่หนึ่งนะ
ทางของผมมาแล้วสอง
เอาไว้
โอ้ตรงเขาเจ็บมากลงมาแตกนะลงมาแตกแล้ว อยู่ในแตกนะเขาอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมันลงไปสามนัดอ่ะ
แตก ไม่รู้อยู่ตรงไหนระวังชั้นหนึ่งนะมันนั่ง
ฝั่งนู้นอ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นล่าสุด
ไม่ตัวหลังแตกนอกแล้ว
โอเค
สวย
จะซ้ำเลย
โอเคขอรอซ้ำสูตร
ใส่แม่งก่อนเลยเปล่า ตายหมดอ่ะ
โอเค
โอ้ นี่มันเท่กว่าเราอ่ะมันเท่กว่ากูอ่ะ ไม่ยอมมันเท่กว่ากู
200% 300%
ระดับลัคกี้ทีมแล้วทำอะไรก็ง่ายหมดเลย
อุ้ย อุ้ย ใครอ่ะไอ้ปลาเลย
แก้แค้นเลยแก้แค้นเลย
ไม่ได้วะ
ทำ
แก้แค้นว่ะ
มากระทะฟาดหัวไอ้ตาย หมอนี่ใครเดี๋ยวตกใจหมดเลย
มาแบงมา
เอ้ยโย what's up
มาทำไมเราตกใจนะ
โอ้โหใครตกใจผมเนี่ยสะดุ้งจริงๆใช่ ผมเนี่ยเป็นคนสะดุ้ง แยกย้ายครับแยกย้ายแยกย้ายได้ไหม
เพื่อนอยู่ใกล้ปะล่ะ
ก็อยู่ใกล้มากเลยครับ
มาแล้ว
มาแล้วเนี่ยเพื่อนผม
บอกเพื่อนอย่ายิงผมนะ
เฮ้ยอย่ายิง
อ้าวบอกเพื่อนอย่ายิงผม
ไม่ยิงครับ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 สงบศึกครับสงบ
สงบศึกครับ
ยิงแล้วครับยิงแล้วครับไม่ยิงแล้วโอเคโอเคแยกย้ายครับแยกย้ายแยกย้าย แล้วแบบกูเล่นเด็ดยิงเขาน็อกแล้วซ้ำเลย
เดี๋ยวจะไม่มีรอบต่อไปนะ
ดักลายรถได้ไหมเนี่ยมันกำลังจะขึ้นรถเลยเนี่ย
เขาไว้ชีวิตเรานะเว้ย
เขาอุตส่าห์ไว้ชีวิต
เขาอุตส่าห์ไว้ชีวิต
อุลำพูนไหลขึ้นไปควอรี่แล้ว
ใช่ไหลขึ้นไป
นี่ครับผมเกือบไปแล้ว Magic มาโดนไอเทนรับงานนี้วิกฤตสเปซร่วงหนึ่งตองเคเทดักแมนมาละล่างมายังไม่ได้จูนิโอครับผมเสียหายไปกันคนละหนึ่งน้องละลง3ลง3เลือดน้อยโอมาย่าควักแฟดแบงแฟดแบงปาไปลีออนคิวเจ็บหนักมากแล้วเป็นมิโนรุเก็บตองเคล่างมาเก็บอีกหนึ่งโอ้สวนมาเป็นลีออนคิวเก็บไม่ได้มิโนรุเก็บเช็คซี่ชิเกไปก่อนแล้วมิโนรุแถมไปด้วยมิโนรุโดนสวนมาเดลติก้าแล้วตรงนี้สเปมาเรียบร้อยผมเอติก้ามาช่วยไว้มาช่วย Magic ไวเอ็มไอเทจบ15ไปก่อนเหลือคนเดียวนีโอติก้าครับ
แต่ว่าโดนสเปรย์ไล่หลังอยู่ตรงนี้นีโอติก้า
ไม่
เรียบร้อย
จบอันดับที่14ครับ
เอาละฮะ Magic ของอาจารย์บอมนะที่ถ่ายไว้เอาละซิกเนเจอร์วิกฤตแล้วครับ Magic เกมสุดท้ายดราม่าแน่ๆครับ
บอสเซนกับบานาน่าวันตีน้อยได้เจคอบเฮ้ยเซนตีกับบีลีฟก็ผมโอมาดูตรงนี้ก่อนฮะ
ซิกเนเจอร์
ล้อมแล้วล้อมแล้วซิกแซกติดมาสเปรย์ไปยังไม่ได้แต่ลูกเนี้ย
โอ้
ไงแล้วไหลเข้ามามุมนี้สเปรย์สเปรย์เรียบร้อยเหลือคนเดียวครับผมในห้องน้ำ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาแล้วดิ
ขอบวงมุมเดียวกันแล้วเพจเด็ดไปได้เวซ่ากรเหมือนกันอีกทางด้านหนึ่งรถน้ำมันไปได้แฟดครับแล้วเวซ่ากรโดนเก็บไปเลยโดยเพจเด็ดฮะจะล้อมจับเขาแล้วแม่ยังอยู่ฮะ
จริงเกมสุดท้ายดีกา
โอ้โหลงน้ำมันไปได้แฟดเหมือนกันแล้วปูชิไปได้ลงน้ำมันนี่ปิดประตูแล้วโดนล้อมแบบนี้หลายมุมเกินไปสเปรย์ไปไม่ไหวครับผมฟาลอสเจอล้อมจับแล้วคิดถือว่าไปได้เจเยอร์เหมือนกันเจอล้อมไปได้ก้อนแมวไหลเข้ามามุมนี้ปิดประตูก่อนเปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วเรียบร้อย
บุรีรัมย์ไปก่อน
ครับ2-4-9เท่านั้นแล้วลิมิเต็ดไปได้เอ็ดดี้ครับผมปูชิวไปได้ลงนั้นมาสเปรย์ต่อไปมีตะโมยังไม่รอดครับเบลหมอแล้วเจสปาร์เกอร์ไปได้เวโรนิก้าเหมือนกันยูมาได้เจสปาร์เกอร์
โคตรสุดไปเลยเหลือคนเดียวยังไง QC คิวรัวซิกเนเจอร์ครับผมฟาล้อรอเพื่อนคานมาแล้วบอสเซอร์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเบลมอสได้คิวนี้มาแล้วยอดออปชั่น Sharper ก็ไม่กล้า Sharper ก็ไม่กล้าเข้าแล้วรอบูโซนบีบมาตีน้อยควักออปชั่นปายัดไส้มาผิดห้องฟาล้อเหลือรถเฟิร์สเดย์3แล้วพีคมามุมนี้สเปรย์มาไฟเผาเรียบร้อยซิกเนเจอร์จบ12ไปอย่างเดือด Sharper ได้ลุ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห Sharper ได้ไปต่อฮะแบบนี้
เริ่มมาเติมหลังตึกตวง
ใต้ตึกมีตัวนึงแล้วนะเว้ย
โอ้โหเจ้าแมนหัวหาย เมล็อกเขาจะเดินมา
ไม่มีปืนพวกเฮียนี่เล่นเก่งแล้วยังได้ปืนดีสัตว์
ข้างบน
ทุบไม่ได้เหรอหรือยังไงฮัลโหล
อยู่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เห็นละ
เข้าไม่ได้นี่คืออะไร
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อยู่ตรงไหน
สามตัวมันสาม
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ศพน้องเลย
อ้าวแล้วมันไม่ซ้ำอ่ะ
โกดังอ่ะมันยังไม่ซ้ำไงไม่รู้ถามมันดิทำไมมันไม่ซ้ำมึงถามมัน
กล้องที่ซ้ายเจอ
เล่นตรงไหนได้บ้างเนี่ยบอกให้พี่หน่อยดิ
อีกซ้าย
ขวามีปะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครมาช่วยมันเลยน้องมันเรียกตั้งนานแล้ว
มาแล้วเนี่ย
กดหัวได้
มาเร็วกว่านี้สัก30 วิก็ไม่ได้สัตว์
ไม่น็อกไม่น็อกไอ้เหี้ยไม่น็อกกูเหลือเชื่อเลยช็อตนี้
ไอ้สัตว์มึงเปิด GPS มาถามอยู่นั่นน่ะมันอยู่ไหนกูบอกว่าอยู่ที่ศพน้องหน้าโกดังอ่ะโอ้โห
เจ๊มีน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูติด อะไรเนี่ย กูติดอะไรเนี่ย ทีมงาน คุณภาพ
ก่อเก็บไปแล้วไงเมื่อกี้ไงก่อสองไม่ใช่หรอ
เครียดเลย
โกรธอะไรขนาดนั้น
อ๋อพี่ว่าเฉยเหรอ
โอ้โหกูน็อกต่อยิงมึงน็อกแล้วมึง
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
หัวจะปวดอะ ตั้งเป้าค้างเหมือนเรนโบว์ซิกเหลือเชื่อ
ห่วยเอ้ย
ข้างบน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  สวย อะไรข้างบนยิงยิง
แป๊บนึงนี่โหลดอยู่ไอ้เหี้ยมึงก็เสียบจอยไอ้สัตว์เอ้ยอีกตัวนึงก็ถามอยู่ได้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ย GPS ไปไอ้สัตว์มึงต่อ GPS ดีกว่าหรือไม่มึงก็โทรถามมันอ่ะมันอยู่ไหนไม่ต้องมาถามกูไอ้เหี้ยถามอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์
ก็บอกแล้ว
อยู่ไหน
วีนเจ๊อย่าวีน
เชยวีน
ไอ้เหี้ยถามกูอยู่นั่นแหละกูก็ไม่รู้กูอยู่ทีมเดียวกับมึงเนี่ยไอ้สัตว์
วงไหนวงตรงกลางนะ
พี่บอยเดี๋ยวเอ้ยโอเคพี่บอยเราโถมเลยตาเนี้ยผมมีอันติ เจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ รอแป๊บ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 
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง ไปครับบอลบอล
เอาแม่งเลย ไอ้นี่ไอ้ตากูจะตาย ตากูจะตายสองตัวแล้ว ต่อยแม่งเลยดิเฮียต่อยแม่งเลยสัส
โถมโถม
โถมแบบไม่ต้องอยู่ที่เฮียก็ได้ไปเลย